กันระหว่างภูธรกับนครบาลโอ้โห ดึงไม่พ้นนะเดี๋ยวจะโดนนะโดนโดนเหมือนลักษณะเมื่อสักครู่นะทางด้านของโคแนนเล็กนะ โอ้กำนันแนนนี่ เออเกือบไปรถเพดานบินนะ เออ จะได้ แหนบทองอยู่แล้วนะพอดีทางด้านของโคแนนนึกมาโดนเตะเสียก่อนนะฮะ เออวันนี้ต้องยอมรับนะ นี่ท่านผู้ชมที่โอ้โห ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านนะแล้วก็อยู่ภายในสนามนะในขณะนี้ด้วยนะ นี่อย่างเกมการชกบนเวทีนี่ก็ขยับเข้ามาอีกครับทางด้านของเจ้า หยกดำนะ ยาวกว่าครับทางด้านของหยกดำในสูงยาวกว่านะ
ส่วนหนาอยู่ที่ฝั่งซุปเปอร์แบงค์นะครับ ได้หนา ลูกหลานจากยโสธรนะครับ ทีมงานช่างสินอุทุมพรนะครับ วันนี้ก็สองหมื่นครับ เออนี่แข้งขวาไปทีนึงครับไม่ยกดำคืนมา
อ่อยครับอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับคู่มวยบนเวทีครับแดงนี่ ซุปเปอร์แบงค์ช่าง อ่า
สินอุทุมพรนะครับ
ช่างสินอุทุมพรนะฮะนี่ตาม อ่าใบประกาศนะแดงนี่ น้ำเงินก็คือด้านของหยกดำอวัฒนานะฮะ ครับวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าโอ้ท่านผู้ชมก็ยังยังหนาตานะ นี่วันนี้ก็ โอ้ดูดูบนบนเวทีแม่ก็ทำอะไรไม่ชัดเจนกับการต้องแยกนะแยกเอามาสู้กันใหม่นะ ขยับเข้ามานะ ขยับเบียดเข้ามาครับวันนี้ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนทางด้านของการถ่ายทอดสดครับวันนี้นะ ขอบคุณทางด้านของเครื่องดื่มชูกำลังคอมมานโด โอ้โหครับนี่ คือเหมือนกับดื่มคอมมานโดมาหรือเปล่าสับขาทางด้านของหยกดำเอาดูยางของหยกดำครับรุ่งภูธรนะ
โอ้แม่มาเป็นชุดครับซุปเปอร์แบงค์แม่ถือว่าเป็นโซนนี้เจ้าถิ่นเลยครับ โอ้ยแม่แทงขวาแล้วก็คาครับหยกดำ
โอ้โห เตะเอาทางด้านของยางของหยกดำนี่ดูถ้าทำท่าจะเดี้ยงพอมาเจอเข่าสวนเข้าไปครับสะดุ้งเลยนะฮะ เหงาแม่ เอาละยัง
เอาแล้วยางนี่เสริมใยเหล็กไหม
เอา
มาเป็นชุดแล้ว
โหลด
ซุปเปอร์แบงค์ แม่เห็นเห็นอาการแล้ว
โหลด แม่ขยับขยับเลยนะ ขยับไล่เลยนะสับขาไปแล้วครับ เตะล่างให้ เตะให้ระวังนะ สับไปอีกนะ แต่ยังอยู่ได้นะอยากโอ้โหดูครับกระทุ้งมาแต่ละทีเกือบถึงปากนะฮะ
โอ้ มวยเข่าครับตอนนี้ก็ ถือว่าสถานการณ์ครับ โดนเจาะยางโดนเลาะไปเรื่อยดูว่ายางจะแฟบไหม
ดูดู
ทางด้านเจ้าหยกดำ
ดูสถานการณ์ในย่ำย่ำแย่แล้วครับอย่างเช่นนะอ้าว
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ของอาจารย์กิติอวัฒนาฝั่งปางกู
ไม่ไม่แน่แล้วครับรุ่งภูธรแบบนี้ไม่แน่แล้วครับแบบนี้นะฮะ นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ มวยไทยไก่เดือยหมัดมวยเหมือนกับกล้วยปิ้ง หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์ผลงานไม่ต้องการเวลาพิสูจน์ผลงานนะแข้งเลยครับพิสูจน์ผลงานนะแข้งนี่แหละครับ
เอาแล้วเอาแล้วพี่รุ่งเอาแล้ว
โอ้โห
ต้องนับแหละครับตอนนี้
ลงลงไปไหว้ครูรอบสองแล้วครับแบบนี้นะ ยังสู้นะฮะ ยังสู้ครับทางด้านของหยกดำนะฮะ อืม ไม่ไหวแล้วครับจบแล้วครับแบบนี้นะฮะ ช้อยเก็บฉากแล้วครับถ้าภาษาลิเกนะฮะ โอ้โห
จบยกสามอีกแล้วครับ วันนี้ก็ถือว่าโหดเหลือเกินครับ
ยกสามมีปาฏิหาริย์อีกแล้วครับท่าน แล้วก็ชูมือไปทางด้านซุปเปอร์แบงค์ช่างสิน
ปากกาบ่
ปากกาแดงๆ
วางอยู่นี่
ยกสามไปนะคะ ให้กับ